คือวันนี้ครับเราได้ ความพิเศษนั่นแหละคือจะไปบุกกันถึงห้อง Race Control ก็เนี่ยทุกคนรู้จักอยู่แล้วว่าสำหรับ Race Control มันก็แน่นอนว่าเรามีภาพรวมในการดูทุกอย่างในสนามถ้าตามความเข้าใจคนทั่วไปก็คือประมาณนั้น แล้วนอกเหนือจากนี้ครับถ้าให้มันลึกลงไปบทบาทและหน้าที่มันมีอะไรมากกว่านั้นอีก แต่ละรายการการแข่งขันสำหรับสนามมันไม่เท่ากัน หน้าที่หลักของเราคืออะไรและทำอย่างไรบ้างฮะ
หน้าที่ผมนะครับก็คือเป็นนายสนาม นะครับก็หน้าที่หลักในสนามก็คือทำให้การแข่งขันมันราบรื่นที่สุดนะครับเช่นมีอุบัติเหตุต้องรีบเคลียร์ให้ได้นะครับหรือว่า ทำอะไรก็ตามให้มัน on time นะครับเพื่อให้การแข่งขันมันราบรื่นที่สุด ด้านขวามือสุดก็จะเป็นตำแหน่งกรรมการธงถัดมาจะเป็นวิดีโอที่ใช้สำหรับ replay กรณีมีเคสมีอะไรก็ตามตำแหน่งผมจะเป็นตำแหน่งนั่งตรงกลางก็คือเป็นนายสนามนะครับแล้วก็ทางซ้ายมือก็จะเป็นปกติก็เป็นพี่ปองนั่งนะครับก็เป็น Chief Safety ซึ่งสั่ง Rescue ทั้งหมดในการกู้รถ นะครับถัดไปก็จะเป็นคุณหมอดูแลเรื่องกรณีที่มีผู้บาดเจ็บมีอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องประสานกันว่า คนเจ็บอาการเป็นยังไงต้องสั่งธงในแบบไหน เราดึงจากจอเล็กขึ้นมา เราจะเรียกว่าเป็น incident monitor ซึ่งเวลาเรามีเหตุอะไรก็ตามเนี่ยก็จะนัดกับทาง race director หรือทางพี่ปองกับผมจะนัดกันว่า ถ้ามีเหตุต้องมาดูจอนี้นะ เดี๋ยวพี่ปองจะดึงจากจอเล็กเนี่ยมาขึ้นจอใหญ่ให้
เราก็ซูมเข้าไปดู รถหมายเลขอะไร นักแข่งเป็นอะไร
โอ้
แล้วก็นอกจากกล้องนะครับ ก็ข้างล่างมันก็จะเป็นสองอันนี้จะเป็น timing page วิ่งไปกี่รอบ best lap ของใครชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ในหน้าที่ 2 ก็จะเห็นว่าเรามีการเตือน warning ในบรรทัดที่ตอน4โมงครึ่งรถเบอร์ 23 warning เรื่อง track limit ก่อนจะโดนทำโทษ ตอนเนี้ย ในการแข่งขันเนี่ยเราใช้ระบบเป็น LED panel แจ้งแจ้งนักแข่งกรณีสัญญาณธงนะครับแล้วก็จะเป็น tracking ที่เราเห็นในการแข่งขันนะครับที่เป็นลูกบอลวิ่ง
ตึ๊ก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 
ครับมันก็จะเป็นผสมกันระหว่าง tracking ลูกบอลวิ่ง แล้วก็บวกเป็น LED ที่บอกว่าธงสีอะไรอยู่ตรงไหน ซึ่งมันจะคล้ายๆ GPS นะครับว่ารถตอนนี้คันเบอร์1อยู่ตรงไหนเบอร์อะไรอยู่ตรงไหนในรุ่นนั้นๆ เช่นเนี่ยครับรุ่นนี้มี 16คัน
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ทั้งหมดมันก็จะถูกวิ่งในนั้นระหว่างการแข่งขัน